ต้นเดือนนะ ก็เป็นสถานที่ที่ จัดพิธีถวายพระป่า ใครนำต้นเงินมาต้นพระป่ามาก็มาประเคนไว้ในช่องนี้นะ
ครับ กลุ่มเพื่อนๆ
ถวายตั้งคาถาแล้วก็จะได้ถวายต้นพระป่าต้น 1,000 บาท
คุณแดงคุณเล็ก
คือต้นเงินต้นพระป่า
เรียนเชิญมาทำบุญ
มาวางไว้ที่
ครับ
บนพื้นและต้นเงินนะ
โรงครัว โรงทานครับ
เวลาขึ้นในการราคาขึ้นมาดีคณะสงฆ์เจริญคณะพุทธมนต์แล้วจะได้กล่าวคำถวายพระป่า
มีของกินมากมายครับ
ด้วยการจัดเตรียมให้จุดอ่อนแล้วก็ญาติโยมที่มาน้ำลูกคอมา ก็จะได้ ถวายพระทหารเพลแด่คณะสงฆ์เป็นลำดับไป
นี่ครับ วันนี้มา
ทีนี้ก็ขอต้อนรับญาติโยมที่
ถวายพระป่าวัด ตะละเกครับ
ได้เดินทางมาสู่ วัดตะเกียนี้ก็เรียนเชิญณนคร
มีโรงทานมานะครับ วัดนี้
ที่
น่ามาทำบุญมากครับ
หอสวดมนต์นะหอสวดมนต์มาร่วมถ่ายรูปร่วมกันกับ
โรงทานครับ
หลวงพ่อพระครูรัตนครหรือ
พาหลานสาวตัวน้อยมาด้วย
เรียกว่าพระอาจารย์แมวหลวงพ่อแมววันนี้ก็ท่านก็ให้การต้อนรับ
นี่ครับ ขนมจีนก็มีขนมหวาน
และเป็นประธานกับญาติโยมที่
ครับ
มา ทำบุญในวันนี้อยู่ที่บริเวณหอฉันนะหอฉันที่ตั้งโต๊ะกลมไว้เพื่อจะใช้งานเมื่อวานนี้ก็เป็นจุดที่จะซ่อมแซมหลังคาซ่อมแซมกระเบื้องที่มีอยู่เดิมแต่เดิมนั้นที่ชำรุดเพราะว่าต้นยางที่อยู่ด้านข้างนั้นกิ่งร่วงลงมาบ้าง
ข้าวต้ม
เป็นกิ่งไม้ต่างๆก็กิ่งร่วงพัดมีลมพัดแรงก็พัดพาหลังคา
องค์พระป่าครับ
ชำรุดเป็นรูบ้างชำรุด ทะลุออกมาบ้างนะก็ทำให้เมื่อมีฝนตกนะฝนก็รั่วมาตามรูที่ กิ่งไม้นั้นได้ทำให้เสียหาย เบื้องต้นก็น่าจะใช้ งบประมาณอยู่
ครับนี่ครับ
50,000 บาทนะ 50,000 บาทที่จะซ่อมแซมในส่วนของหลังคาตัวไหนที่ยังดีอยู่ก็ยังคงไว้ส่วนไหนที่ต้อง เปลี่ยนแปลงต้องซ่อมก็จะซื้อเปลี่ยนใหม่ เราจะว่าจ้างไว้ เรียบร้อยแล้วก็ช่างก็ประเมินอยู่ว่า อันไหนยังคงใช้ได้ก็จะใช้ต่ออันไหนที่ต้องเปลี่ยนก็จะต้องเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมให้ดีขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเข้าหน้าฝนแล้วก็จะ ทำให้พระสงฆ์นั้นอยู่อย่างลำบากพื้นนั้นก็ ฝนจะ
ครับวันนี้เราก็ได้มาทำบุญนะครับนี่ครับ
เดินนั้นก็ลื่นนะนี่เราก็มาปะมาหมุนให้ หลังคานั้นมีความสมบูรณ์
เจ้าภาพใหญ่ครับผม
การถวาย
วัดตะละเกครับ
เสนาสนะการถวาย
เชิญชวนพี่น้องงวดหน้ามา
ที่อยู่อาศัยแด่พระสงฆ์โดยเฉพาะส่วนของหลังคานั้น
คราวหน้ามาก็ได้ครับงวดนี้ไม่ทันก็
เป็นส่วนที่สำคัญและอยู่ ในส่วนที่สูงที่